อ่าท่านครับตอนนี้อ่าผู้โดยสารที่เกิดอุบัติเหตุอ่าเรือไฟไหม้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับคือคืออย่างนี้ฮะในเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ปรากฏว่ามีผู้โดยสาร สิบแปด รายนะฮะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บทั้ง สิบแปด ราย มีลูกเรือและนายท้ายเรืออีก สอง รายนะฮะก็มีบาดเจ็บเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ก็จะมีผู้ที่ป่วยอยู่แล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะจาก ยี่สิบ คนก็เหลืออยู่ที่ แปด คนนะฮะ ใน แปด คนนี้เนี่ย ก็จะมีผู้ป่วยหนักอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองรายนะฮะที่มีผิวหนัง โดนไฟลวกนะฮะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่หนึ่งราย แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่หนึ่งรายนะฮะซึ่งทั้งสองรายนี้ก็อยู่ในการดูแล ของหมอนะฮะอย่างดีนะฮะขณะนี้
นี่เป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นลูกเรือพนักงานเรือ
ก็จะมี นักท่องเที่ยวหนึ่งรายแล้วก็มี
อืม
ลูกเรือหนึ่งรายนะฮะในผู้ผู้ที่ป่วยหนัก ส่วนที่เหลือก็ จะอยู่ใน เป็นผู้ป่วยธรรมดานะฮะก็คือผู้ป่วยสีเขียวนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ ในขณะเดียวกันใน สองรายผู้ป่วยหนักเนี่ยก็จะมี ญาตินะฮะประสงค์ที่จะ ขอ ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพมหานครอีกก็มีหนึ่งราย อันนี้ก็กำลังเตรียมผู้ป่วยและประเมินผู้ป่วยนะครับคืนนี้เวลา ประมาณสัก สี่นาฬิกานะฮะเราก็จะจะเคลื่อนย้ายเพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพมหานครหนึ่งรายครับ
นี่เป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหม
เอ่อเป็นนักท่องเที่ยวครับ
ครับผม อ่ามาตรการช่วยเหลือหลังจากนี้ครับ
เอ่อคืออย่างนี้ครับในเรื่องของการช่วยเหลือขณะนี้แบ่งสองส่วนนะครับในเรื่องของเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ให้ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดนะครับโดยสภ.ปากน้ำชุมพรนะครับเป็นผู้ดูแลในเรื่องเหตุที่เกิดขึ้นครับเพื่อให้เป็นไปตาม สิ่งที่ กฎหมายได้กำหนดไว้นะฮะ ส่วนที่สองก็คือการดูแลในเรื่องของ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับในส่วนนี้ก็จะมีบริษัทประกันเข้ามาดูแลนะครับและเมื่อวานเนี่ยก็เข้ามา ใน มาดูผู้ที่ประสบเหตุทั้งหมดแล้วนะอันนี้ก็จะ มีหน่วยที่เกี่ยวข้องและก็จะมีคปภ.นะครับซึ่งเป็นผู้ที่กำกับบริษัทประกันอีกทีหนึ่งเนี่ยเข้ามาดูแลอีกชั้นหนึ่งครับ
ครับ ทีนี้สาเหตุพอจะทราบไหมว่าเกิดจากอะไรแน่
เอ่อคืออย่างนี้ครับในส่วนที่เราได้ตรวจสอบเนี่ยเอ่อเป็นการเกิดขึ้นจากการที่เอ่อเครื่องยนต์มีปัญหาแล้วก็ทำให้เกิดการระเบิดแล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้นะฮะอันนี้ส่วนนี้แต่จริงๆในเรื่องนี้เนี่ยทางจังหวัดก็ขอแจ้งพี่น้องประชาชนครับว่าไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอย่างวันนี้เราก็มีนักท่องเที่ยว มาในพื้นที่จังหวัดชุมพรปกตินะครับเรือที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรือเอ่อเหมาลำนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เรือเมล์ประจำที่เดินทางตั้งแต่ท่าเรือ จังจังหวัดชุมพรไปสู่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแต่เป็นเรือที่เช่าเหมาลำนะครับแต่เรื่องนี้จริงๆแล้วทางจังหวัดมีมาตรการในเรื่องนี้ตั้งแต่เปิดฤดูการท่องเที่ยวนะครับก็คือเมื่อหมดฤดูมรสุมในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเมื่อหลังจากปีใหม่ก็จะเป็นฤดูการท่องเที่ยว ในเรื่องนี้เราวางมาตรการในการสัญจรทางน้ำไว้ในสามด้านด้วยกันนะฮะ
ครับ
ด้านแรกก็คือในเรื่องของท่าเทียบเรือนะเราก็จะดูแลท่าเทียบเรือให้เกิดความปลอดภัยนะครับด้านที่สองก็คือในเรื่องของ ผู้ให้บริการการเดินเรือนะฮะเราก็จะต้องดูแลในเรื่องของเรือนะความพร้อมของเรือ ดูแลในเรื่องของความพร้อมของเครื่องยนต์ดูแลในเรื่องของอุปกรณ์ประจำเรือ ที่เป็นอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยนะนี่เป็นด้านที่สองส่วนด้านที่สามก็คือผู้ใช้บริการและการสัญจรทางน้ำอันนี้ก็จะต้องปฏิบัติในเรื่องของ การสวมชูชีพตลอดเวลาในในขณะที่อยู่ในเรือนะอันนี้อย่างเมื่อวานเนี่ยทุกคนก็ปฏิบัติในเรื่องเหล่านี้อย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ทำให้การเข้าช่วยเหลือเนี่ยเราสามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วนะฮะ นอกจากนั้นผู้ที่ประสบเหตุเมื่อวานนะครับก็ปรากฏว่าจะต้องกระโดดออกจากเรือแล้วก็ลอย น้ำ ลอยอยู่ในทะเลนะอยู่ในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยแต่ปรากฏว่าทุกคนสวมชูชีพนะก็สามารถประคองตัวได้ และหน่วยที่เข้าไปช่วยเหลือก็สามารถ เข้าไปช่วยเหลือและนำขึ้นฝั่งได้ปลอดภัยทุกคนนะครับนอกจากนั้นยังมีในเรื่องของการส่งต่ออย่าง เมื่อมาถึงฝั่งแล้วเนี่ยปรากฏว่าหน่วยกู้ชีพกู้ภัยของจังหวัดชุมพรนะก็เข้ารับต่อแล้วก็ส่งมายังโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วด้วยและที่สำคัญก็คือว่ามีการส่งข้อมูลล่วงหน้ามายังโรงพยาบาลปลายทางว่าผู้ป่วยมีอาการอย่างไรซึ่งทำให้หน่วยแพทย์และพยาบาลเนี่ยสามารถวางแผนได้วางแผนด้านการรักษาได้ล่วงหน้านะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับ
กรณีเครื่องยนต์ขัดข้องนี่จะมีหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องที่มีความเชี่ยวชาญลงมาตรวจสอบไหมกรณีนี้
เอ่ออันนี้ก็จะผมให้เจ้าท่าดำเนินการนะฮะจะมีนายตรวจเรือดำเนินการแล้วก็
อืม
ถ้าหากทางหน่วยพนักงานสอบสวน ต้องการผู้เชี่ยวชาญอันนี้ก็คงจะต้องให้ทาง ทางเจ้าท่านะ ดำเนินการเพื่อที่จะเชิญผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มา ให้ข้อมูลกับเจ้าพนักงานสอบสวนครับ
อาการโดยรวมของผู้ป่วยเป็นยังไงครับ
ขณะนี้ยังอยู่ในความดูแลของหมอนะฮะแล้วก็หมอพยาบาลที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ยืนยันว่า อยู่ในสถานการณ์ที่เราสามารถดูแลให้ปลอดภัยได้ครับ